ความเป็นอยู่ของหมู่เฮาสู่ผู้สู่คน บ่ว่าสิเป็น ยากดี มีจนจังใดก็ตามแต่ บ่ว่าสิเป็นเด็กน้อย บ่ว่าสิเป็นผู้ใหญ่ บ่ว่าสิเป็นผู้ชาย บ่ว่าสิเป็นผู้หญิง ทั้งเบิดนั่นก็อาศัยแนวเดียวกันนั่นแหละ คือปัจจัยสี่ ที่มีอยู่ในโลกธาตุทั้งหลาย ความหมายของการมีชีวิต บ่ได้หมายความว่า ผู้ใดมีหลายกว่า หรือว่ามีน้อยกว่า แต่หมายความว่าผู้ใด มีความสุข มีความทุกข์ ในดวงจิตดวงใจ คำว่าบาปกับบุญนี้ บ่ยากอยู่ คันอยากเห็นเป็นโต มันบ่ตัวใหญ่ดอกคือจังสร้างยางมา เออมันบ่มีสี่ขา บ่มันมีสองขา มันบ่มีหน้าตาจังไดแหล้ว แต่ว่า มัน มีคำว่า ความทุกข์ กับความสุขเด้